11 โมงเศษๆนะครับกับเวลาของรายการหมู่บ้านฐานไทยกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ ถ้าหากพูดถึงระบบในการดูแลช่วยเหลือกันเองในชุมชนนั้นเขามีลักษณะของการผูกพันเอื้ออาทรอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันต่อมาเมื่อระบบการดูแลกันเริ่มจางหายลงมีคนพยายามที่จะสร้างระบบนั้นกลับคืนมาด้วยการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสวัสดิการชุมชนโดยจุดเริ่มนั้นเขาเริ่มจากการออมเพียงวันละบาทเดียวครับระบบสวัสดิการที่พวกเขาพึ่งตนเองได้นั้นก็มีตั้งแต่ลักษณะของการเกิดการแก่การเจ็บและการตาย หมู่บ้านฐานไทยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้พร้อมกันครับว่าระบบในการช่วยเหลือดูแลกันเองหรือพูดสั้นๆง่ายๆกันว่าสวัสดิการชุมชนนั้นจะมีความหลากหลายอย่างไรบ้างทั้งในมุมของเมืองทั้งในมุมของชนบทเราไปเรียนรู้พร้อมกันในหมู่บ้านฐานไทยวันนี้ครับ
การมีส่วนร่วมหมายถึงว่าร่วมทั้งคนร่วมทั้งกลุ่มองค์กรและร่วมทั้งทุกๆภาคส่วนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆ
เขาก็มาเลยก็ไม่อยากให้เขาไปแล้วอยากให้เขาอยู่นานๆ
ในภาพลึกๆแล้ว ชาวบ้านจะรู้ ในความอบอุ่นความอบอุ่นก็คือความเข้มแข็ง
อ้าวจะไปไหนคะ
ฝากเงินสวัสดิการค่ะ
อ้าว จะไปไหนคะเนี่ย
อ๋อจะไปฝากเงินสวัสดิการจ้ะ
ยายจะไปไหนคะ
ฝากเงินค่ะ
คุณตาจะไปไหนคะ
ตาจะไปฝากสวัสดิการปีละ400 บาทค่ะครบ5 ปีแล้วก็จะปันผลให้
ได้อะไรอย่างอื่นอีกไหมคะคุณตา
มีครับมี
อะไรคะ
ผลประโยชน์หลายอย่าง
นอนโรงพยาบาลแล้วจะได้ตังค์จ้ะ
ฝากได้ทุนการศึกษาครับ
ให้จริงๆให้มาตั้งนานแล้ว
ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี มีประชากรเกือบ 1,000 หลังคาเรือน กว่า 3,600 คน อาชีพหลักคือทำเกษตรกรรม เหมือนคนส่วนใหญ่ในประเทศ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกรกลุ่มนี้คือคนที่แทบจะไม่มีสวัสดิการใดๆในชีวิต แต่ที่ตำบลหนองสาหร่าย ทั้งชาวนา ชาวไร่ คนแก่ เด็ก คนพิการ และคนด้อยโอกาส ต่างได้รับสวัสดิการตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ จนถึงตาย เพราะชาวบ้านที่นี่ได้จัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลหนองสาหร่ายขึ้นมากว่า 5 ปีแล้วค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นจากการนำเงินกำไรจากกลุ่มออมทรัพย์ และกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน มาจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก จากนั้นจึงเปิดให้สมาชิกร่วมออมสมทบคนละ 400 บาทต่อปี และต่อมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย สมทบอีกปีละ 100,000 บาท ณ วันนี้กองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลหนองสาหร่าย มีสมาชิกกว่า 1,300 คน มีเงินสมทบทั้งสิ้นกว่า 550,000 บาท ผลจากการจัดตั้งกองทุน นอกจากจะเป็นการรวมเงินแล้ว ก็ยังรวมคน ทำให้มีการดูแลเกื้อกูล ร่วมแบ่งปันทุกสุข สร้างสวัสดิการให้ชาวบ้าน ภายใต้การดำเนินการ ให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย เป็นกองทุนชุมชน ทุกคนมีสวัสดิการ ทุกบ้านอยู่ดีมีสุข
ฟังมาก็แค่นี้เห็นก็แค่นิดหน่อยยังทำใจให้เชื่อไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปเปิดบ้านหนองสาหร่ายเพื่อพิสูจน์การทำสวัสดิการของชาวบ้านกันค่ะ
ทีแรกเขาไปผ่าตาก่อน ผ่าตาเป็นต้อไส้เล่น พอผ่าตามาเขาก็เป็นเริ่มเป็น ไม่กี่วันแบบเพราะว่า เลือดมันไม่ไปเลี้ยงขาถ้าช่วงเนี้ยไปอยู่ตรง4 เดือน4 เดือนที่อยู่โรงพยาบาล กองทุนก็ให้12 คืนสูงสุด คืนละ50ที่อยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็ไปเยี่ยมพอกลับมาบ้านเขาก็มาเวลามีคนมาเยี่ยมแม่นะ แม่ก็จะดีใจเขาก็มีของฟันมาให้ นมมั่ง อะไรมั่ง
ถึงนานเขามาพี่ก็ยังดีเปิดขึ้นเข้ามาเยี่ยมเขาก็บอกว่า โอ้ยังไม่ต้องตายเขาก็มาเลยก็ไม่ยากให้เขาไปแล้วยากให้เขาอยู่นานๆ
อยู่กับยายสองคน ห่วงร้านคนนี้มากเพราะไม่มีพ่อแม่ค่ะ เพราะต้องคนเนี่ยใครจะไปแกล้งไปล่างก็ยังไม่รู้
กองทุนสวัสดิการเขาก็ช่วยมาตั้งแต่เล็กๆเดือนละ200ออมทรัพย์500ถ้าไม่มีเงินตัวนี้ก็จะลำบาก
พวกเพื่อนมาเยี่ยมมาพูดมาคุยมันก็เลย รื่นเริงใจเนอะถ้านั่งคนเดียวมันก็คิดมากเลยยัง
พอ มาเลยก็สมัครเป็นสมาชิกได้2 ปีแล้วเราก็ ช่วยเขาด้วยเขาก็ช่วยเรา
แม่เป็นฉันยังไม่ได้เป็นจ้ะก็ไม่มีตังค์ไปเสียหลายๆคนนะ ก็แบ่งมาให้กันเนี่ยก็ให้เดือนละ100 บาทก็เอามาซื้อของใช้ส่วนตัวมั่ง <laughs> ซื้อนมกินมั่ง <laughs> ก็ดีที่ว่าเราไม่ต้องไปหยิบยืมเข้ามาก็มีเงินส่วนตัวมั่งทางหลวงให้มั่งตรงนี้ให้มั่งอย่างเงี้ยไม่รังเกียจเรานะเราไม่ได้เป็นสมาชิกเขาก็ยังเช็ดเงินมาให้เราอย่างเงี้ยนะได้ความอบอุ่นเพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งเราอะ
เข้ามาเป็นสมาชิกมา3 ปีแล้ว ก็อยากเป็นก็ให้ชีวิตให้ความมั่นคงแก่ครอบครัวอยากมีสวัสดิการเป็นหลักประกันของชีวิต ก็ขอช่วยเหลือมีความให้ช่วยเหลือทุกอย่าง ก็ดีเขาก็ดี ก็นอนโรงพยาบาลเขาก็ช่วย ค่ารักษาพยาบาลก็นอนโรงพยาบาลก็ไว้คืนละ50 บาทค่าหมอค่ายาเขาก็จัดการให้เสร็จกองทุนก็ช่วยทุกอย่างทุกอย่าง ได้รับฟันก็เปิด มุด มันเงินฝากให้1,000 บาทช่วงที่อยู่โรงพยาบาลก็มีผู้กองทุนก็ไปเยี่ยมก็ดีรู้สึกดีใจมากๆถ้าไม่ให้ความช่วยเหลือก็รู้สึกว่าเราไม่มีอยู่แล้วอาชีพเรารับจ้างอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็ลำบากมากก็ทางโรงพยาบาลก็เสียอยู่ เราก็ต้องออกโรงพยาบาลก็ต้องเสียมากมาย เรามีตรงนี้เราก็ดีใจไง
พี่ศิวโรจน์ครับบ้านเราเนี่ยก็ถือว่ามีระบบการดูแลเรื่องของสวัสดิการกันมานานแล้ว
ครับ
คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการจัดการดำเนินงานคะ
สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การที่จะทำไงให้มีส่วนร่วมของคนในชุมชน ซึ่งพอการมีส่วนร่วมหมายถึงว่าร่วมทั้งคนร่วมทั้งกลุ่มองค์กรและร่วมทั้งทุกๆภาคส่วนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆซึ่งถ้าร่วมได้เนี่ยมันจะเกิด ความเข้มแข็งความยั่งยืนได้ตลอดไปเลย
และที่นี่ใช้เทคนิคยังไงในการรวมคนให้มาอยู่เป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน
คือการสร้างความเข้าใจ การสร้างเข้าใจกับชาวบ้าน ว่าถ้าทำแล้วเราจะได้อะไร สร้างความเข้าใจกับกลุ่มองค์กรต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนเอ๊ะถ้าทำแล้วคนในชุมชนได้อะไร
ค่ะ
สร้างความเข้าใจกับหน่วยงานภาคีซึ่งจะเข้ามาดูแลเราเนี่ยเอ๊ะถ้าทำแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาได้อะไรแล้วองค์กรภาคีต่างๆได้อะไร ซึ่งเวลาเรามองถึงภาพได้เนี่ย มันก็ต้องมองถึงภาพแล้วใครจะต้องทำอะไรด้วย
ค่ะ
อย่างชาวบ้านเองเขาต้องทำอะไรบ้าง องค์กรต่างๆต้องทำอะไรบ้างภาคีต่างๆต้องทำอะไรบ้างซึ่งถ้าแต่ละคนเข้าใจบทบาทหน้าที่ว่าใครต้องช่วยยังไงยังไงเนี่ยมันจะง่าย
ค่ะ
ครับ
บ้านเราเนี่ยพูดไปแล้วก็ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างในเรื่องนี้ก็ว่าได้
ครับ
คิดว่ามีความกลัวหรือความกังวลใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะในเรื่องของการจัดระบบสวัสดิการในชุมชน
สิ่งที่เราห่วงก็คือจากกระแสการพัฒนานะครับกระแสการพัฒนาที่ใช้วัตถุเป็นตัวตั้ง ใช้ระบบเงินตรามาเป็นนำหน้าเนี่ยไอ้ตัวนี้คือตัวที่เราห่วง เพราะว่าสมัยก่อนก่อนที่เราจะมีกองทุนสวัสดิการเนี่ย เราไม่ต้องมีกองทุนสวัสดิการก็ได้
อืม
เวลาใครเดือดร้อนอะไรเราก็ให้เราก็แจกเราก็จ่ายกันแต่เวลาเราใช้เงินเป็นตัวตั้งการพัฒนาต้องสร้างวัตถุมาก่อน
อืม
บริโภคนิยมเข้ามาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เรากลัว
ค่ะ